Skill นะครับ ก็เท่าๆ ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ Anime Fighter นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง GHPek กันนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด stream ไลฟ์สดมาร่วมสนุกกันได้นะครับผมเนาะแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่ก็จะมา ปะทะตัวคราฟกันนะครับผมคือตัวโคโจกับอิจิโกะนะครับ damage เท่าๆกันครับ120เวล125เป็น damage 130นะครับ130เท่ากันเลยนะครับผมโอเคครับผมนะก่อนที่จะพี่จะรีวิวนะครับพี่จะปิด critical ก่อนนะครับมา จึ๊บ ปิดอะไรอีก โอเคครับพี่ก็จะมา ทำให้ดูเลยนะ เดี๋ยวพี่มายืนกลางๆก่อนนะครับ จึ๊ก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 ปึ๊บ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  กลางๆยัง โอเค มา พี่จะกดให้ดูนะครับ1 2พี่จะไปทางอิจิโกะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสลับกันเนาะ เอา มาดูกันครับ ว่าตัวไหนจะปิดมอนได้เร็วกว่าครับ แต่ว่าที่กดอิจิโกะก่อนแล้วก็ตาสองครับเดี๋ยวพี่จะกดโคโจไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยกดที่อิจิโกะที่หลังครับมาดูกันครับ อันนี้70สูสีดูดีป่ะ แต่ว่าอิจิโกะกดก่อนนะครับพิจารณาดีๆ อิจิโกะกดก่อนนะครับผมเรามาดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวมารอมันเกิดก่อนสักครู่ เกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้เดี๋ยวพี่จะทำให้มันอยู่กลางๆนะ โอเค ตีนี้พี่กดโคโจก่อนนะครับแล้วก็กดอิจิโกะทีหลังครับมาดูกันครับว่าใครจะปิดมอนได้เร็วกว่า พี่ว่า มันก็สูสีกันนะ ความคิดพี่ skill นะครับก็เท่าๆกันนะแต่อิจิโกะจะ เอาวะ เฮ้ยมันเท่ากันนะทุกคน ไม่มีใครแรงไปกว่านี้เอ้ยจบมอนเท่ากันนะครับผมนะสรุป ใช้ตัวไหนก็ได้ครับตัวครับโคโจก็ได้ครับโคโจ skill เท่ครับผม skill โคตรเท่เลย <laughs> แต่ว่าถ้าใช้อิจิโกะก็ได้นะครับถ้าใครแบบไม่มีตังสุ่มก็ทำอิจิโกะมา craft ใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับมาทำให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ที่สำคัญครับกดติดตามพี่มาร่วมและสนุกอยู่ที่ไลฟ์สดได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันที่ต่อไปเลยไปจ้า